เปิดกล้องให้หน่อยครับพี่ครับ อ่า เปิดกล้องเอียงหน่อยครับ เอียงหน่อยครับ เอียงหน่อยครับ อ่า โอเคนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า เห็นนะ เห็นนะ เอา เอ่อ เงย เงยกล้องหน่อยได้ไหมฮะ พอดีมองไม่เห็น
อ๋อเงยกล้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าโอเคโอเคโอเคอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย โอเค อย่างเงี้ย โอเค อย่างเงี้ยโอเคแล้วครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยโอเคครับ อ่า พี่จันทีครับ อ่า รบกวนช่วยเล่าประสบการณ์ตรงของพี่เกี่ยวกับเรื่องของอาหารเสริมของแซฟแบทเราหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ครับ
เอาเคสพี่เนาะ
อ่าเคสพี่ก่อนครับ เคสพี่ก่อนครับ
ค่ะ คือพี่นะตั้งแต่โควิดมานะ
ครับ
หยุดงานตั้งแต่เดือนเมษาเลย
อ่าฮะ
ไม่ได้ไปไหน แต่ตอนทีนี้รักษาตัวอยู่ที่บ้านคือ ตั้งใจกินยาแล้วก็กินงาดำกินชาของเรา
อ่า
มั่นใจว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเราไม่มีปัญหาเรื่องนี้
ครับ
แต่อยู่มาวันหนึ่ง
ครับ
ลูกสะใภ้เข้ามาหาที่บ้าน
ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้
ใช่
อ่าฮะ
เขาเขาจะ ปวดหัวตัวร้อน
อ่า
บ่อย เข้ามาไม่ถึงสามวันคุณเล็ก อาการนี้ออกมาชัดเลย
อาการชัดอะไร อาการชัดอะไร
<laughs> มันปวดหัวปวดหัวปวดเนื้อปวดตัว
อ่า
แต่พี่น่ะ พยายามดักเลย กินงาดำกินชา
ครับ
วันละเก้าเม็ดเลยพี่กินน่ะ
กินชา กินงาวันละเก้าเม็ด
ใช่
อ่า
ตั้งแต่รู้ว่าไม่สบายมาพี่กินดักเลยเพราะว่าพี่รู้แล้วว่า เราต้องกลัวไว้ก่อนใช่ไหม
อ่า
ว่าเราจะเป็นอะไรต่อไป
ครับ
อย่างน้อยๆ พี่อุ่นใจว่าเออในบ้านมีงาดำ
อ่า
มีชา
อ่า
พี่กินเข้าไปตัวนี้ ตั้งแต่กินสามสี่วัน
อ่าฮะ
ไม่มีอาการเลยคุณเล็ก
เอาหมายความว่าผมจะผมจะลองเล่าให้ฟังอีกครั้งคือเหมือนกับว่าทีแรกเนี่ยพี่จันทีเนี่ยก็กินงาดำ นะครับ กินชาอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่าแล้วก็กักตัวอยู่บ้านถูกไหม
ใช่กินปกติ
มันก็มีอะไรแต่พอลูกสะใภ้มาเท่านั้นแหละ
ใช่ ใช่
แต่ลูกสะใภ้ก็จะมีอาการใช่ไหมลูกสะใภ้มีอาการถูกไหม
พี่ก็ไม่รู้ว่ามันมา ใช่ ใช่ใช่มีมีมี
มีอาการอาการอะไรอาการโควิดเลยอะว่างั้นดีกว่าตรง
ไม่เขาเขาบอกเอ่อเป็นไข้หวัดธรรมดานี่แหละ
ๆอ่าฮะไข้หวัดธรรมดานี่แหละ
แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเชื้อมันเป็นยังไงใช่ไหม
อ่า อ่า
เพราะเขาไม่ได้ไปตรวจ
อ่าแต่อาการที่พี่ว่าเนี่ยมันชัดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่มันมีหมดครบเลยอ่ะ
อ่า นั่นแหละ
แต่พี่น่ะกินตัวนี้พี่มั่นใจเลย
อ่า อ่า
ยังไงฉันต้องกินฉันต้องกำราบมันให้ได้
อ่า ครับ เสร็จปุ๊บยังไงต่อเสร็จปุ๊บก็คือว่าตัวเองหลังจากที่เอ่อเจ็บเอ่อเหมือนว่าเวียนหัวเป็นคล้ายๆกับคนเป็นหวัดน่ะหลังจากนั้นก็อัดงาดำวันละเก้าเม็ดถูกไหมฮะ
ใช่
อ่าอัดงาดำวันละเก้าเม็ดแล้วแล้วแล้วยังไงครับพออัดไปเก้าเม็ดไปกี่วันครับ
สามวันวันที่สี่
อ่า
ลุกได้วันที่สี่ลุกได้คือ รู้เลยว่า ฉันรอดตายเพราะงาดำจริงๆ
อ่าฉันรอดตายเพราะงาดำ อ่า
ถ้าไม่มีงาดำคุณเล็ก คิดว่าตอนนี้ยังนอนกลมอยู่เลยแหละ
เออเนาะ เนาะ
ใช่
อ่ะอันนี้เคสตัวเองนะทีนี้เคสไหนบ้างที่ประทับใจ หลานชายไหม
ใช่หลานชายค่ะ
เล่าเลยครับพี่
อ่าหลานชายกับหลานสาวกลับจาก บางบอน
ครับ
เพราะว่าคนรอบข้างเขาติดโควิด ทีนี้กลับไปที่บ้านสกลนคร
อ๋อเดี๋ยวครับเดี๋ยว
เขาก็เลย
หมายความว่าหลานชายกับหลานสาวเนี่ยมาทำงานในกรุงเทพ
ใช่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 
อ่าแล้วปรากฏว่า
แต่คนรอบข้าง
คนรอบข้างอะติดโควิดหมดเลย
ใช่
อ่าฮะ
เขาก็เลยกลับไปบ้านพยายามจะกลับไปรักษาตัวที่บ้านแต่ยังไม่ได้ตรวจ ทีนี้ที่บ้านสกลนครน่ะ
ครับ
ก่อนเข้าหมู่บ้าน
ครับ
เขาจะให้เข้าไปตรวจที่โรงพยาบาลก่อน
อ๋อต้องไปโรงพยาบาลก่อนถึงจะเข้าหมู่บ้านได้
ใช่
อ่าฮะอ่าฮะ
ทีนี้ <coughs> หลานสาวน่ะ
ครับ
<coughs> รู้ผลเลย
ครับ
ก็เข้าโรงพยาบาลเลยก็ไปเยี่ยมก็ไม่ได้
ครับ
เขาก็ห้ามญาติเข้าไปเยี่ยมเนาะ
อ่าฮะ
อาทีนี้หลานชายก็ไปอยู่เถียงนา
ครับ
เขาไม่ให้เข้าหมู่บ้านก็ไปอยู่เถียงนา
อ่า
ทีนี้ก็เลยโทรไปบอกพี่สาว
ครับ
ให้เอางาดำไปให้เขากิน
อ่า
อ่ะทีนี้กินวันละเช้าเม็ดหนึ่ง เย็นเม็ดหนึ่งตอนนั้นไม่รู้เนาะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ก็มาอยู่มาได้เจ็ดวันนะ
ครับ
เจ็ดวันวันที่แปดไปตรวจ
ครับ
เจอผลบวกคุณเล็ก
หลานชายใช่ไหมหลานชาย
ใช่หลานชาย
ที่ไปอยู่เขียงนานะที่ไปอยู่เขียงนานะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าตรวจแล้วเป็นผลบวกก็คือเป็นโควิด
ใช่
อ่าฮะอ่าฮะ
ทีนี้เขาก็ไม่มีเตียงให้
ครับ
เขาก็ให้ยา
ครับ
แล้วก็มาวัดไข้ที่บ้านที่เถียงนานั่นแหละ
ครับ
ก็เลยหนูก็เลยเขาก็ลงในเฟซหนูก็เลยเห็นเข้าหนูก็เลยโทรไปบอกอยู่ว่าให้กินวันละ เช้าสาม
อ่า
เที่ยงสามเย็นสามเลยนะอัดเข้าไปเลย
อ่า อ่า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 
ได้สามวันคุณเล็ก
กินสาวสามกลางวันสามและเย็นสามเนี่ยกินไปสามวัน
สามวัน ใช่
อ่าฮะ
ไปสามวันทีนี้ ไปตรวจ ปรากฏว่าไม่มีเชื้อละค่ะ
เหรอ
ใช่เลยค่ะ
อืม ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เออ
หนูว่า หนูบอกว่าเชื่อหรือยัง
อ่า
บอกให้ทำบอกให้ทำให้เชื่อเวลาพูดให้เชื่อ
อืม อืม
โอ้ยทางบ้านหนูนี่นะ
อืม
เดี๋ยวนี้กินกันทุกคนเลยคุณเล็ก
อ่าเออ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  สุดยอดเลยนะพี่พี่พี่จันทีนี่คือตอนนี้คือพี่จันทีเนี่ยเชื่อสนิทใจว่าว่าในส่วนของงาดำมันช่วยเรื่องโควิดได้ชัดเจนแน่นอนใช่ไหมฮะ
เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะคุณเล็ก
เออเพราะว่ามันเรามีประสบการณ์ตรงกับตัวเราเองด้วยแล้วก็หลานชายเราด้วย
ใช่
แล้วหลานสาวครับหลานสาวอ่ะ
หลานสาวอ่ะ เขาตอนตอนนี้ก็ออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว
ครับ
กินยังกินอยู่ค่ะยังกินอยู่
อ่าเพราะเพราะหลานสาวนี่เขาเป็นหนักนี่เนาะใช่ไหมฮะ
อ่าเขาเขาก็อาการก็พอพออยู่
ครับ
พอพอไปได้เพราะว่าเขายังเด็กอยู่ค่ะ
ครับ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 โอเค สุดยอดมากๆเลยสุดยอดมากๆเลยพี่จันที เนาะ
ดีใจมากเลยที่ลูกหลานหายแล้วก็ตัวเราก็
เออ
งาดำชาบ้านเราบ้านบริษัทเราเนี่ย
เออ
มันดีมากๆมันช่วยให้คนรอดตายได้คุณเล็ก
อืม
จริงๆค่ะ
ครับผมแล้วก็ สิ่งที่พี่จันทีเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์แบบเนี้ยพี่จันทีจะสามารถทำให้แต่ละคนเนี่ยเขาเกิดความมั่นใจเกี่ยวเรื่องของผลิตภัณฑ์งาดำมันเยอะมากเพราะว่าพี่จันทีเดี๋ยวเนี้ยแต่ละคนเนี่ยเวลาเป็นโควิดติดโควิดเนี่ยมันไม่มีเตียงอะนะมันไม่มีเตียงไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนเนาะ
ใช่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 
อืม นะครับ
แล้ว เขาไม่ให้เข้าหมู่บ้านด้วยนะคุณเล็กที่บ้านหนูนะ
อ่าฮะอ่าฮะ อืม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 นะฮะโอเคโอเคนะครับขอบคุณมากครับพี่จันทีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสุดยอดมากๆครับ
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอให้ขายวันไหนคืนนะครับอ่าพวกเราครับ
ขอบคุณคุณเล็กมากนะคะ
ครับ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 โอเคพวกเราครับกดแปดแปดให้กับพี่จันทีหน่อยดีไหมฮะโอ้โหพวกเราสุดยอดมากๆเลยเคสนี้นะครับถือว่าสุดยอดมากๆนะครับเกี่ยวเรื่องราวของเอ่อ